สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสำหรับ มือใหม่นะคะ คนที่กำลัง สนใจ แล้วก็เข้ามา ซื้อขายเหรียญ นะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ หน้า bitkub กันนะคะ ก่อนอื่นต้องไปที่แอปพลิเคชัน bitkub ก่อนนะคะ เลือก bitkub ที่เราโหลดไว้นะคะ ไปที่ หน้า จอ bitkub กันเลย แล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มี ราคาเหรียญแต่ละตัว แล้วก็ ก็จะมี เหรียญแต่ละตัวนะคะที่ โชว์ให้เห็นเกี่ยวกับราคา ตลาดณปัจจุบันนะคะ ทีนี้ ก็จะมี บรรทัดล่างก็จะมี Home ก็คือหน้าแรกนะคะที่เราเปิดไปแล้วก็เจอ ส่วน Market ก็จะเป็น หน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ รายละเอียดเหรียญทั้งหมดนะคะที่อยู่ ในตลาดซื้อขายเหรียญของ bitkub นะคะ รายละเอียดทั้งหมด ซึ่ง ก็จะมีกราฟเส้นการซื้อขายนะคะ ให้เราเห็นว่าช่วงนี้มันอยู่ขาขึ้นหรือว่าขาลงนะคะ เส้นสีเขียว แสดงว่ามันอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ สีแดงก็แสดงว่าอยู่ในช่วงขาลง อันนี้คือสามารถพิจารณาแต่ละเหรียญได้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราต้องการซื้อขายเหรียญของ ตัวนี้จะเป็นเหรียญของ Bitcoin นะคะ เราก็ดูที่ราคาปัจจุบัน จะมีราคาต่ำสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ราคาสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราสามารถ จะเห็นได้นะคะ ด้านบรรทัดบนก็จะมีชาร์ตให้เราสังเกต ชาร์ตกราฟนะคะที่ มีการซื้อขายในแต่ละ วัน ทุก ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาทีนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบเพื่อพิจารณาการซื้อขายได้นะคะ อันนี้ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเทรดนะคะ จะเป็นหน้าจอ ถ้าเราต้องการซื้อขายเหรียญ ที่มากดตรงปุ่มสามปุ่ม ฝั่งซื้อขายเหรียญนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นการซื้อขายเหรียญนะคะ การซื้อเหรียญ ฝั่งขวามือก็จะเป็นฝั่งขายเหรียญนะคะ ก็จะมีราคาแล้วก็เหรียญที่เราจะได้ในการซื้อขายแต่ละครั้งนะคะ ถัดต่อไปก็จะเป็นเนี่ยนะคะ ซื้อ เราจะซื้อหรือเราเราจะขายเหรียญนะคะ ถ้าเราซื้อก็ไปที่ซื้อ ซื้อ แล้วก็เลือกจำนวนเหรียญ เงินที่ต้องจ่ายนะคะ เราต้องการซื้อหนึ่งร้อยแล้วก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไป อย่างนี้นะคะ ราคา ราคาที่เราต้องการซื้อ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา เราต้องการซื้อในราคาเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไป ราคาต่อเหรียญ แล้วก็ตรงนี้เหรียญที่จะได้รับนะคะ ตอนนี้มันก็จะมาโชว์ขึ้นมาให้เลยว่าเราจะได้ในราคาเหรียญที่เราจะได้รับจากราคาที่เราซื้อเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กดซื้อ กดซื้อยืนยันได้เลย ถ้าเราลงเสร็จแล้วเราก็รอจนกว่าจะมีคนซื้อขายเหรียญ Success นะคะ ก็ถือว่าการซื้อครั้งนี้สำเร็จนะคะ สามารถทำการซื้อสำเร็จ ถ้าต้องการขายก็ไปที่ขายนะคะ ตรงนี้จะเป็นยอดคงเหลือของเหรียญที่เรามีนะคะ ว่าจำนวนเท่าไหร่ หากเราต้องการเปลี่ยน ต้องการซื้อขายเหรียญตัวใหม่ ถ้าเราต้องการซื้อขายเหรียญ Ethereum ก็กดเลือกไปที่ Ethereum ไปที่ Ethereum นะคะ เราต้องการซื้อขายเหรียญ Ethereum ก็ไปที่ขายนะคะ กดเลือกไปที่ขาย เราก็ดูจำนวน Ethereum ยอดเหรียญคงเหลือ Ethereum ที่เรามีนะคะ เราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการขายอ่ะ ตัวบนจะเหรียญจะเป็นจำนวนเหรียญที่เรา ลงไปนะคะว่าเราต้องการขายเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการ ศูนย์จุดห้า ราคา ราคาที่เราต้องการ ขายนะคะ เราตั้งราคาที่ เก้าหมื่น แล้วกัน ทีนี้จำนวน เงินที่เราจะได้รับก็จะก็จะถูกคำนวณให้เราโดยอัตโนมัตินะคะว่า เราจะสามารถ ถ้าเราซื้อขายสำเร็จนะคะในจำนวนเหรียญที่เราตั้งราคาไว้ เราก็จะได้จำนวน เงินที่ได้รับ ตามนี้นะคะ เราตั้งราคาเสร็จแล้วก็ขายนะคะ เป็นต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ การซื้อขายเหรียญ crypto ของ bitkub นะคะ เดี๋ยว มาติดตามครั้งต่อไปนะคะว่า จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ